สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนลีวายผู้หญิงนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 7,500 บาทจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 80-100 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ 75 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรีวายผู้หญิง เป็นงานป้ายรีวายทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋างานป้ายรีวายทุกตัวแต่เรื่องแท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตีนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีป้ายรีวายทุกตัวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าไม่อยากลุ้นค่ะ อยากได้แบรนด์ทุกตัว แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋ากางเกงยีนลีวายค่ะ ลูกค้าจ๋าลีวายลีวายลูกค้าจ๋าไม่ต้องถามหาแบรนด์อื่นนะ เพราะว่าเขาไม่มีของเขาจะเป็นลีวายทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขามีคะมาเลย
ค่ะ
ขาเดฟกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ทรงตรงทรงขามาลูกค้าจ๋าคะมาในนี้นะคะขาบงขาบานเอวสูงเอวต่ำค่ะลูกค้าจ๋ามีคะมาในนี้หมดเลยเน้นเป็นรีวายค่ะลูกค้าจ๋ารีวายเป็นที่ใครๆก็รู้จักเนาะใครๆก็รู้จักใครๆก็คุ้นเคยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้า ลูกค้าจ๋าวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านแต่บริษัท BUC เราเปิดทำการนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าได้มาชมสินค้าได้เลยนะคะ ที่หน้างานของเรา9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ขออนุญาตพักเที่ยง1ชั่วโมงจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเปิดทุกวันนะแต่ลูกค้าบอกวันหยุดนะคะแต่เลิกไม่กล้ามากลัวบริษัทปิดไม่ปิดค่ะลูกค้าค่ะเปิดทุกวันเลยนะคะมาถึงหน้าบริษัทแล้วเข้าไม่ได้ยังไงโทรหาพนักงานขายได้เลยเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจโทรได้ทุกเบอร์ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าเบอร์หน้าเพจจะมีเบอร์หนึ่งเขียวๆเลยอยู่หน้าเพจเลยค่ะลูกค้าจ๋ากดโทรเบอร์นั้นได้เลยนะคะหรือว่ากดกิ่งหน้าบริษัทก็ได้เรามีกิ่งให้นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวจะมีเสียงตอบรับกลับมาสวัสดีค่ะติดต่อพนักงานท่านไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 นี
จะมีประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
่ ใช่ ค่ะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องลูกค้าหากิ่งไม่เจอ
ลูกค้า
เพราะกิ่งอยู่ลึกลับมาก
ดี
อ่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยมาไม่ถูกหรือว่าหาปุ่มกดกริ่งไม่เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดเบอร์ 083 นะคะ
แม่
นี่
อย่าลืม064ด้วยนะ
ลงท้ายเหรอคะ สรุปว่าไม่ถูกสักเบอร์
06 ไม่ใช่ ไม่ถูกสักเบอร์นะคะขึ้นต้นด้วย083ลงท้ายด้วย064ค่ะไม่ใช่นะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะ
อ่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ากางเกงยีนตัวนี้นะคะ เราได้เป็น 501 ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ my god
501 ค่ะลูกค้าจ๋ายีนรีวายผู้หญิงก็มี 501 เหมือนกันเด้อนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป้ายเขามีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจมีผู้ชายติดมาด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายติดมาด้วยคือบอกเลยคุ้มมาก
คุ้มจริงค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุ้มเลยนะคะลูกค้าค่ะป้ายเล็กป้ายใหญ่มีมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยืดติดมาแบบนี้ก็มีแต่ยังคงเป็นรีวายอาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะแต่ยังคงเป็นรีวายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องถามหาแบรนด์อื่นนะ เพราะว่าของเขาเป็นรีวายค่ะ ลูกค้าจ๋ารีวายรีวายลูกค้าจ๋าเป็นรีวายทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะเป็นรีวายทุกตัวเลยนะคะใครที่สนใจกระสอบนี้นะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้มีพร้อมจัดส่งเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋างานรีวายผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำเลยหมวดนี้ขายง่าย
ขายง่าย
ใครๆก็รู้จักแค่พูดว่าโอ้กางเกงรีวายจ้าไม่ต้องเสียเวลา
จ้ะ
present เลยลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จักนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาตัวนี้ค่ะ Big E ของเรา ถึงจะเป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิง แต่เขาก็มี Big E มาเด้อลูกค้าจ๋าตัวนี้ Big E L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  นะคะ ลูกค้าจ๋า L เท่าไหร่เนาะ26นะคะ ลูกค้าจ๋า L 26เด้อลูกค้าจ๋า
เอวลั่นปัดเลยนะคะ
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
มียัน Big E เลย
ค่ะ
ปาดเลิศมาต้นทุน75
ป้า
บาทลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ขายเร็วขายไวก็ตัวละ 199 200 250ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มตลาดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ลูกค้าจะแนะนำนะคะ ลูกค้าจากกระสอบนี้นะคะ 7,500 บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ CF ได้เลย ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งาน US ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์จะมีคละมาให้เลยนะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเขามาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมีป้ายรีไวทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกตัวนะคะแต่ว่าป้ายรีไวทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้สีเข้มสีอ่อนมีมาหมดจ้าจะมีเป็นยีนฟอกด้วยนะคะลูกค้าจ๋ายีนแบบอะไรนะยีนมัดย้อมนะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกันนะคะมาในนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช
ใคร่ที่สนใจ
ค่ะ
CF ได้เลยได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะถ้ารับกระสอบนี้หยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่บางตัวลูกค้าจ๋าบางตัวถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยคุณผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนเราประมาณการที่ 75 บาท อย่างที่แจ้งเลยว่าลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้นะคะ ลูกค้าจ๋าขาย199ก็ได้ บางพื้นที่บางเขตตลาดค่ะ บางยี่ห้อค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็น Big E นะคะ ลูกค้าสามารถทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่เราไม่ได้ดูทุกตัวนะอาจจะมี
จ้ะ
Big E ติดมามากกว่านี้ลูกค้าจ๋าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นรุ่นที่ลูกค้าเล่นหรือเปล่าอันนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าคะแต่ว่าตัวนี้เป็นรีวายทุกตัวลูกค้าจ๋ารีวายทุกตัวใครสนใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
CF ได้เลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาเปิดกระสอบเพื่อคัดเอารีวาย
ค่ะ
เพราะว่าเรามีกระสอบรีวายแล้วค่ะลูกค้าจ๋ารีวายทุกตัวไม่ต้องมานั่งคัดให้เมื่อยหลังเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทุกตัวแน่นอนนะคะตัวนี้แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะอย่างที่แจ้ง 5-15% ค่ะขาดเปื้อนดำลูกค้าจ๋าซิปแตกกระดุมหลุดมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF มาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลย 7,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 7,500 บาทนะคะชอบกระสอบนี้ F ได้สายลุ้นค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันจำนวนตัวแต่ละกระสอบนะคะเราประมาณการนะคะ 80-100 ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเฉลี่ยแล้วต้นทุนอยู่ประมาณการ 75 บาทค่ะ
ใช่ค่ะแต่ดูจากที่ดูแล้วทรงสวยมากลูกค้าจ๋า
ค่ะ
รู้สึกว่าทรงค่อนข้างหลากหลายนะคะมีทั้งกระบอกเล็กทั้งกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขามาก็มีติดมาบ้างแต่รู้สึกว่ากระสอบนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นทรงกระบอกซะส่วนใหญ่แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าเลิศมากนะคะ
ค่ะ
7,500 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะค่ะซื้อ3 กระสอบมีส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรืออยากได้ลดกว่านี้ลูกค้าค่ะซื้อเลย10กระสอบค่ะเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพูดถึงสมาชิกบัคของเรานะคะอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะโปรโมชั่นของเดือนนี้สนใจหมวดไหนซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นโปรโมชั่นของเดือนกรกฎาคมอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนแล้วลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยและก็สำหรับโปรโมชั่นของเดือนหน้าเดือนสิงหาค่ะลูกค้าจ๋าคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจับจองกันเข้ามาให้เยอะๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เป็น Big E ไป1ตัวค่ะลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
Big E ไป1ตัวแต่ว่าอย่างที่แจ้งแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีเดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเรารีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไง ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงยีนลีวายผู้หญิงนะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ45 โลราคา 7,500 บาทจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 80-100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 75 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามมี2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ